ไอคอนสายลุยออฟโรดสมรรถนะสูง Toyota Land Cruiser สองห้าศูนย์ วี เอ็กซ์ สวัสดีค่ะ สาลี่ TPM Motor ค่ะ วันนี้นะคะสาอยู่กับรถรุ่นพี่ใหญ่นะคะ นั่นคือ Toyota Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ วี เอ็กซ์ First Edition นั่นเอง ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนนะคะว่ารุ่นนี้เขามีมายังไง สำหรับ Land Cruiser รหัส สองร้อยห้าสิบ นี้นะคะ หรือที่เราเคยเรียกกันว่า Land Cruiser Prado นั่นเอง เขาถือเป็นรถรุ่นเล็กในตระกูล Land Cruiser ที่อยู่ระหว่างรุ่นพี่ Land Cruiser และ Toyota Fortuner สำหรับ Land Cruiser คันนี้นะคะ ถือเป็นรุ่นที่ ห้า แล้วของ Land Cruiser Prado ที่ออกมาทดแทนในรุ่นของรหัส หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ลากขายกันมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นั่นเอง โดยมีการปรับขนาดบอดี้ตัวถังให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นและก็สูงขึ้น เรียกว่าใกล้เคียง แอล สี่ สามร้อย นั่นเองค่ะ และปัจจุบันนั้นนะคะ ทาง Toyota ก็ได้มีการปรับกลยุทธ์ชื่อเรียกให้เหมาะสมกับคาแรคเตอร์ของแต่ละรุ่น เช่น Toyota Land Cruiser เจ็ดสิบ Toyota Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ และ Toyota Land Cruiser สามร้อย นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ภายนอกกันบ้างนะคะสำหรับ Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ วี เอ็กซ์ คันนี้ ถึงแม้ว่าจะจัดอยู่ในรุ่นของรองท็อปนะคะ แต่เขาก็มาพร้อมกับตัวรุ่นของ First Edition ซึ่ง First Edition นี้นะคะ เขาจะผลิตมาในรุ่นของ แซด เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นท็อปสุด และ วี เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นรองท็อป ด้วยลักษณะของเขาที่สังเกตได้ง่ายที่สุด นั่นคือสัญลักษณ์ของไฟหน้าที่เป็นลักษณะดวงกลมแบบนี้และผลิตมาเพียง แปดพัน คันทั่วโลกเท่านั้นค่ะ สำหรับคันนี้นอกจากเป็นรุ่น First Edition แล้ว ความพิเศษของเขายังอยู่ที่ชุดแต่ง Modellista รอบคัน เรียกว่าคันนี้มาแบบ Full Set ทั้งคันเลยนั่นเอง มาดูในส่วนของออปชันอื่นๆกันบ้างนะคะ สำหรับชุดไฟของรุ่นนี้นะคะ มาแบบ Full แอล อี ดี รอบคันไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายและไฟตัดหมอก พร้อมในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ยังมีแผ่นกันกระแทกที่ใต้ท้องรถมาให้ด้วย อันนี้สำคัญมากๆสำหรับสายลุยออฟโรดต้องมีค่ะ ในส่วนของชุดแต่ง Modellista นะคะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ Modellista แบบนี้แปะมาให้ด้วย และในส่วนของล้อนะคะ มาพร้อมขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับไซส์ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเอง พร้อมกับบันไดข้างที่ตัวรถมาแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับ Dimension มิติตัวถังของรถคันนี้นะคะ ให้ความยาวมาอยู่ที่ สี่จุดเก้าแปด เมตร สูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง เมตร และกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม เมตรค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวเบาะนั้นเป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีดำนั่นเอง ก็ให้ความหรูหรานะคะ คงทนแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งาน ส่วนคันนี้นะคะมีซันรูฟมาให้ด้วย และเพิ่ม Digital Inner Mirror นะคะ ที่กระจกมองหลังแบบดิจิตอลนั่นเอง ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นระนาบเดียวกับตัวเรือนไมล์ของผู้ขับขี่นะคะ ซึ่งจอนี้ให้มาแบบ full size เลยด้วยขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วด้วยกันนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ยังมีแผงควบคุมที่เป็นแบบสวิตช์พวกนี้มาให้ด้วย และระบบการขับขี่นะคะ แบบ Multi Terrain Select และมอนิเตอร์ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามใจชอบมาในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้ามาอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift แปด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อนขับ สี่ แบบ Full Time และดิฟล็อกไฟฟ้ามาในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด พร้อมกับ Toyota Teammate มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้มีเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ทั้งนี้ตัวฝาท้ายเนี่ยยังสามารถแยกส่วนในการเปิดใช้งานนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้านั้นสามารถที่จะหยิบของหรือสัมภาระพวกนี้นะคะ ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะในส่วนของเบาะด้านในนะคะ ที่เป็นแบบสามแถวนะคะ ตัวเบาะนั้นสามารถปรับและก็พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ และแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ตามลำดับด้วยนั่นเอง ซึ่งก็สะดวกสบายในการใช้งานของลูกค้าด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับดีไซน์ของ Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ วี เอ็กซ์ First Edition คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะภายนอกที่เป็นทรงกล่องนะคะ ที่ทำให้นึกถึง Timeless ของรุ่นพี่ Land Cruiser และไม่ว่าจะเป็น ระบบใหม่ของ Toyota ที่มีระบบปลดล็อกเหล็กกันโคลงด้านหน้า หรือภายในที่ได้หยิบยกของ Land Cruiser สามร้อย และ Lexus จี เอ็กซ์ มาผสมผสานทำให้ดีไซน์สวยหรูและน่าใช้มากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือความพิเศษของ Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ นั่นเอง และสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะชมรถตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ เจ็ดสิบ Series สองร้อยห้าสิบ หรือ แอล ซี สามร้อย ก็มาหาเราได้เลยที่ TPM Motor มีราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TPM Motor เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและข่าวสารดีๆแบบนี้ ครั้งหน้ามีออปชั่นหรือไฮไลท์อะไรพิเศษ เดี๋ยวเรามาชมกันที่คลิปหน้านะคะ วันนี้สาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ